ครับ ช่วงนี้นะครับ ก็เริ่มขึ้นโครงสร้างนะครับหลังคา เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ตัวบ้าน นะครับแล้วก็ครัว เหลือ หน้าบ้านนะครับมุกหน้าบ้านตอนนี้ขึ้นเสาแล้ว นะครับ คาดว่าอีกประมาณสัก สามสี่ วันน่าจะได้มุงหลังคานะครับ นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เสาหลัก เสาหลักเลยก็คือสิบหกต้น กว้างนะครับแต่ละห้อง สามจุดห้า คูณ สามจุดห้า นะครับ ข้างหน้า มุกหน้าบ้านนะครับระเบียงหน้าบ้านมุกหน้าบ้าน สี่เมตรนะครับ ยาวออกมาสี่เมตรกว้าง สามจุดห้า เหมือนกัน หลังบ้านก็ สี่เมตร นะครับยาวสี่เมตรกว้าง สามจุดห้า เหมือนกัน แล้วก็มีห้องห้องตัดผ้าด้วย กว้าง สาม จุดห้า แล้วก็ยาวสี่เมตร ได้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  เช็คแล้ว ครับ บรรยากาศได้เลยนะครับอยู่กลางทุ่งนา แล้วอย่าติดตามนะครับถ้าเกิด เสร็จหรือว่า มีความคืบหน้ายังไงก็จะติดตามบ้านหลังนี้ ออกมาว่าจะสวยงามงามขนาดไหนแล้วก็งบประมาณจะบานปลายขนาดไหนนะครับ ดูแล้วหลังใหญ่มาก นะครับ ตอนนี้ช่างก็จะ ขึ้นไป นะครับ เชื่อมโครงมุกหน้าบ้านนะครับ ระเบียงหน้าบ้าน โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเกิด มีความคืบหน้ายังไงจะติดตามนะครับบ้านหลังนี้นะครับ เฉพาะเนื้อที่ในตัวบ้านเฉยๆนะครับ หนึ่งร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ตารางเมตร ไม่รวม ครัวหลังบ้านแล้วก็ห้องน้ำ แล้วก็ไม่รวม หน้าบ้านนะครับเฉพาะตัวบ้านเฉยๆ นะครับ โอเคครับมีความคืบหน้าไงเดี๋ยวตามครับ น้องเดินมาอายจนว่าตาค้างสิไปใส่น้องนางสาวสวยหุ่นดีจากลูกสาวไผละเมียไผนอนี้จังแม่นเซ็กซี่ละถึกใจอายแฮง ในมือของเจ้าถือดอกไม้มานำสิให้ผู้ใดงามคำมีทั้งดอกขาวดอกแดงถ้าบ่รังเกียจไอ้ขอแน่เด้อคำแพงไอ้อยากได้แหงขออายจักดอกแน่เด้อ ขอแน่เด้อจักดอก ขอขอแน่ขอขอแน่จักดอก ให้อายแน่ให้อายแน่จักดอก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  ขอขอแน่ขอขอแน่จักดอก ให้อายแน่ให้อายแน่จักดอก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  ถ้าน้องเต็มใจให้อายอีหลีอายบอกขอฟรีฟรีสิใส่นี่ให้หรอก สิคืนให้เจ้าละจากสามสี่ดอกบ่แม่นเมาหยอกละขอจักดอกแน่เด้อขอแน่เด้อจักดอกขอขอแน่ขอขอแน่จักดอก ให้อายแน่ให้อายแน่จักดอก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  น้องเดินมาอายจนว่าตาค้างสิไปใส่น้องนางสาวสวยหุ่นดีจากลูกสาวไผละเมียไผนอนี้จังแม่นเซ็กซี่ละถึกใจอายแฮง ในมือของเจ้าถือดอกไม้มานำสิให้ผู้ใดงามคำมีทั้งดอกขาวดอกแดงถ้าบ่รังเกียจไอ้ขอแน่เด้อคำแพงไอ้อยากได้แหงขอไอ้จักดอกแน่เด้อ ขอแน่เด้อจักดอก ขอขอแน่ขอขอแน่จักดอก ให้อายแน่ให้อายแน่จักดอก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  ขอขอแน่ขอขอแน่จักดอก ให้อายแน่ให้อายแน่จักดอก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  ถ้าน้องเต็มใจให้อายอีหลีอายบอกขอฟรีฟรีสิใส่นี่ให้หรอก สิคืนให้เจ้าละจากสามสี่ดอกบ่แม่นเมาหยอกละขอจักดอกแน่เด้อขอแน่เด้อจักดอกขอขอแน่ขอขอแน่จักดอก ให้อายแน่ให้อายแน่จักดอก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 